ทุกคนอยากกินเค้กกันไหม ฉันคิดว่าพวกเธออยากกินสุดๆ แต่ก่อนอื่นพวกเธอต้องวาดมันรีบหน่อยนะ เวลาเดินแล้ว โอ้ ขอตัวก่อนนะโทรศัพท์นะ นี่คือโอกาสของเราแล้ว จะวาดไปทำไมเมื่อกินได้เลยตอนนี้ เราไปนะ มันเป็นของฉัน ไม่ ฉันต่างหาก สาวๆออกไป ฉันเป็นหัวหน้าห้องมันคือของฉัน พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย แบบนี้รับไม่ได้ เราต้องจัด challenge ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน มันจะกลายเป็นเพื่อนของพวกเธอคนใดคนหนึ่ง แต่ก่อนอื่นต้องวาดรูปเหมือนของมัน ไม่ใช่การวาดธรรมดาแต่วาดด้วยเท้า ลงมือได้เวลาเดินแล้ว ถ้าวาดด้วยเท้า หมายความว่าเราต้องถอดรองเท้า ปกตินะ ฉันใช้มือวาดรูปก็ดีอยู่แล้ว แต่หวังว่าใช้เท้าจะวาดได้ดีเหมือนกัน จริงๆ ฉันก็อยากรู้ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น หวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่า ใช่แล้ว ใช้นิ้วหัวแม่โป้งวาดสีลงไปแบบนี้ จนถึงตอนนี้ทุกอย่างก็ออกมาดีมาก มันดูคล้ายๆเจ้าเหมียวเลยใช่ไหมะ ฉันคิดว่ามันสวยมากเลย จริงด้วยตลกจัง ยังดีใจเร็วเกินไป เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าการวาดด้วยเท้าเป็นยังไง ฉันเชี่ยวชาญเรื่องนี้มาก ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถวาดด้วยเท้าได้ดีกว่าเธอวาดด้วยมือด้วยซ้ำ ฉันคิดว่านี่คือวิธีที่ดีในการวาดแมวด้วย ใช้ฝ่าเท้าพิมพ์ลงไป จากนั้นก็กลับหัวกระดาษ มันดูเหมือนแมวมากๆ แค่เติมหูลงไปแบบนี้ จากนั้นก็เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้นและก็เหมือนจริงมากๆ น่ารัก นี่ทำอะไรนะเอาเท้าไปจากหน้าฉันนะ ต่อไปได้เวลาที่ฉันต้องใช้เท้าแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่นายได้อาบน้ำบ้างไหมเนี่ย ฉันคิดว่าน่าจะนานแล้วนะ มันมีกลิ่นเหม็นมากจริงๆอะ ฉันคิดว่าสเปรย์ดับกลิ่นจะช่วยได้ โอ้ยโอ้ยจะอ้วกอะ <laughs> เหม็นเนอะ มันกลิ่นแรงเกินไป โอ้ แต่ดูเหมือนว่าแผนของพวกเธอจะได้ผล เพราะตอนนี้เท้าของฉันมีกลิ่นหอมขึ้นมาก เท่านี้ก็ว่าได้แล้ว แต่ว่าสเปรย์ดับกลิ่นของพวกเธอทำให้กระดาษของฉันเปียกโชกไปเลยทำยังไงดีเนี่ย มันเปียกจนวาดไม่ได้แล้วนะ ทุกคนหมดเวลาแล้วแสดงผลงานได้ เพราะสาวๆฉันเลยไม่ได้วาดอะไรเลยอะ แย่มาก นิโคลขอดูรูปของเธอสิ ตลกจัง นี่มันหมูไม่ใช่แมว ร็อกซี่ เป็นยังไงบ้าง เธอจัดการภาพได้อย่างสร้างสรรค์จริงๆ ถ้าอย่างนั้นเจ้าปุกปุยเป็นของเธอรับไปเลย เย้ ฉันอยากได้แมวมาตลอดอะ อ๋ออ้าวจะวิ่งไปไหนอะให้ตายไม่ได้คนทิ้งฉันไป พร้อมสำหรับรอบใหม่แล้วหรือยัง ครั้งนี้พวกเธอต้องวาดบ้านขนมปังขิง ทุกคนอยากกินแน่ๆ งั้นก็มาเริ่มกันเลย ครั้งนี้ฉันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าฉันคือศิลปินที่แท้จริง ฉันวาดได้เหมือนมากๆตอนนี้ แค่ต้องเพิ่มรายละเอียด เปลี่ยนเป็นคำว่าเจ้าโง่ดีกว่านะ ดูและเรียนรู้จากฉัน งานของเธอเป็นสีเทาที่ยุ่งเหยิง เราต้องใช้สีสว่างสิ ภาพควรจะน่าดึงดูด ต้องแบบนี้ และต่อไปก็ใช้สีเขียวไง เพิ่มสนามหญ้าด้วยให้ดูเหมือนวิวทิวทัศน์ที่แท้จริง และก็มีท้องฟ้าก้อนเมฆน้อยๆจริงด้วยเธอทำได้ดีกว่าฉันจริงๆอะ แต่ไม่เป็นไร ฉันรู้วิธีแก้ ฉันไม่จำเป็นต้องวาดก็ได้ รู้อะไรไหม ฉันเป็นสถาปนิกที่เก่งมากจริงๆนะ เพราะงั้นฉันเลยจะสร้างบ้าน นี่เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เอาบ้านมาต่อกันแบบนี้ นี่คือเหมือนบ้านจำลองเล็กๆเลยล่ะ เป็นไงสาวๆอิจฉาฉันละสิหุบปากหน่อย นิโคลรออะไรอยู่วาดเร็ว ก็จริงถึงเวลาแล้ว แน่นอนฉันไม่ใช่สถาปนิกนะ แต่ฉันค่อนข้างเชี่ยวชาญด้านการวาดภาพ เพราะงั้นฉันเลยจะวาด เราต้องวาดบ้านและก็เพิ่มรายละเอียดด้วยนะ และฉันสามารถวาดสองมือได้พร้อมๆกัน นี่เรียกว่าความสามารถพิเศษไง อิจฉาละสิ ทุกคนหมดเวลาแล้วได้เวลาแสดงผลงาน นิโคลเธอทำให้ฉันผิดหวังแย่มาก ร็อกซี่ เก่งมากเลย เธอวาดบ้านได้น่ารักและมีสนามหญ้าด้วย ไหมนายล่ะ นายมันคืออัจฉริยะบ้าไปแล้ว ความคิดของนายสมควรได้รับรางวัลชนะเลิศยินดีด้วย เย้ บอกแล้วพวกเธอเทียบฉันไม่ติดเลย ฉันหิวมากๆ ได้เวลาลองบ้านขนมปังขิง นี่มันอร่อยมากจริงๆ พวกเธอเศร้าอะไรกัน ฉันแบ่งให้นะ จัดการได้เลย เธอใจดีจัง ขอบคุณนะ มันคืออะไรอะดูเหมือนปากกาสามมิติ นายพูดถูกแล้ว รางวัลของเราก็คือ โอ้ อยู่นี่เอง ทุกคนต้องวาดแหวนสุดหรูหราด้วยปากกาสามมิติ ฉันคิดว่าทุกคนอยากได้สิ่งนี้งั้นก็รีบหน่อยนะ มันรอเธออยู่ ดูเหมือนว่าถึงเวลาดวลกันแล้ว สวยขนาดนั้นใครจะยอม ให้ตายเถอะสาวๆ แหวนไม่เห็นจะดีอะไรเลย ฉันไม่ต้องการมันแน่นอน เห็นได้ชัดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามในครั้งนี้ แต่อย่างน้อยฉันก็สามารถเล่นกับปากกาสามมิติได้ แหวนธรรมดาธรรมดา สวยตาย น่าเบื่อจัง โอ้จริงด้วย ฉันจะวาดบางอย่างที่เจ๋งและก็เท่สำหรับลูกผู้ชาย ดูนี่สิ มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆ เธอคิดว่ามันเป็นดอกไม้เหรอ ไม่ใช่สักหน่อย มันคือชิ้นส่วนของลูกฟุตบอล เป็นปากกาสามมิติที่เท่สุดๆไปเลย แหวนต้องเป็นของฉัน หวังว่าฉันใช้ปากกาได้เก่งทันทีในครั้งแรกนะ สุขจัง ฉันต้องการตัวช่วย ไม่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่อ้าเจอแล้ว ฉันเจอสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันต้องการมือนั่น ฉันคิดว่ายืมมันจากตรงนั้นคงไม่ใช่เรื่องยาก ต้องค่อยๆไปเอา ได้แล้ว เย้ ทีนี้ฉันจะทำแหวนได้ง่ายขึ้น เรามีนิ้วจำลอง แบบนี้เราสามารถใส่แหวนได้ด้วย เพราะมีขนาดที่เหมาะกับนิ้ว พอมีแหวนแล้วเราต้องเพิ่มเม็ดทับทิมเม็ดใหญ่ มีสีแดงที่น่าดึงดูด ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน เรียบร้อย ทีนี้ชัยชนะเป็นของฉันแน่นอน สวยจังเลย โอ้ ฉันเผลอหลับไป พวกเธอทำเสร็จหรือยัง โอ้ ร็อกซี่ ครั้งนี้เธอพลาดมาก ไม่ นายล่ะ ไม่ นั่นมันคือ ลูกฟุตบอลนะ แล้วแหวนอยู่ไหนล่ะ แหวนเหรอ นี่ไง แย่มากจริงๆ นิโคลความหวังอยู่ที่เธอ โอ้โห ทำได้ดีมาก แหวนจะเป็นของเธอไปเลย ชนะแล้ว
Oh.
รับไปนะ แหวนอยู่ไหนอะ เจ้าหญิงของฉัน
Oh my.
อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่แค่แหวนแต่มีเจ้าชายด้วย ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆของฉันทุกคนต้องอิจฉาฉัน ฉันจะส่งรูปนี้ไปให้พวกนั้นดู น่าเบื่อมัวแต่ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ นี่เจ้าชาย อยากไปเตะบอลกันไหม ไปกันเถอะ ร็อกซี่ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ ฉันอยากส่งให้ทุกคนดูนะ ทุกคน ครั้งนี้รางวัลจะเป็นเคส Pop It แต่มีเวลาไม่มากนะ เวลากำลังเดินแล้ว ครั้งนี้พวกเธอต้องวาดด้วยนิ้ว โอ้ เข้าใจแล้ววาดเคสใช่ไหม สำหรับ iPhone ถ้าอย่างนั้นฉันต้องการบางอย่างในกระเป๋าเป้ มันอยู่ไหนนะ ไม่ใช่สิ่งนี้ ใช่แล้ว Apple สมบูรณ์แบบ กัดสักหน่อย มันจะออกมาเป็นโลโก้ของ Apple ฉันคิดว่ามันสร้างสรรค์มากๆ ใช้นิ้ววาด แบบนี้เลย นี่กินไม่ได้ต้องกินแอปเปิลสิ ฉันหิวพอดี มีใบไม้ด้วยแล้วก็ถมสีให้ทั่ว
Oh.
นี่อย่ามาแอบดูนะ เลอะเลยอ่ะ ช่างเถอะ เราต้องใช้นิ้ววาด ฉันก็เลยจะใช้นิ้วทุกนิ้ว ฉันคิดว่าวิธีนี้ฉันสามารถวาด Pop It ที่เหมือนจริงได้ ฉลาดมากเลยใช่ไหมะ เป็นไอเดียที่ดีจริงๆอะ แต่ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำยังไง
Oh my.
สกิทเทิลส์มีลักษณะกลมๆคล้ายกับ Pop It เพราะงั้นฉันเลยจะใช้มัน มันทั้งอร่อยและก็สวยงามด้วย
Mm.
อืม อร่อยจัง มาเริ่มลงมือกัน เทออกมาให้หมด จากนั้นก็เลือกสีมา มันเป็นลูกกวาดที่มีสีสันสดใสทั้งนั้น ลูกกวาดเหรอฉันก็ชอบเหมือนกัน เน่อย่ามายุ่งนะ เสร็จแล้วอิจฉาแล้วสิ ฉันคิดว่างานของฉันดีกว่าพวกเธอ พวกเธอหมดเวลาแล้วล่ะแสดงผลงาน ไม่ นั่นมันแย่มาก นิโคล เห็นได้ชัดเลย ว่าเธอไม่ได้พยายามอะไร ต่อไปร็อกซี่ โอ้ เธอเก่งมาก เธอทำเคส Pop It ที่ยอดเยี่ยมบราโวชัยชนะเป็นของเธอแล้วล่ะ รับไปเลย มันไม่ใช่แค่เคส Pop It แต่ได้ ไอโฟน ไปด้วย ขอบคุณค่ะ ฉันมีความสุขมาก ๆ เลย สนุกจังผ่อนคลายมาก โอ้ เพื่อนๆ ทำไมเศร้ากันล่ะ ไม่เป็นไรนะ เรามาถ่ายรูปกันเถอะ ยิ้ม แล้วเข้า มาใกล้ ๆ นะ ยิ้ม กด subscribe ช่องของเรา เธอจะได้ไม่พลาด challenge สนุกและตลกแบบนี้